ภายในมีจุดทึบๆกลมๆก็คือเป็นนิวเคลียสนะคะ คำถามในวันนี้นะคะ เซลล์พืชทั้งสองชนิดมีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไร และมีโครงสร้างอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ในห้องก็ทำอะไรบ้างลูก เยื่อหอมกับว่านกาบหอยใช่ไหมคะ เซลล์เยื่อหอมรูปร่างเป็นไงลูก เหลี่ยม โครงสร้างที่พบมีผนังเซลล์เยื่อหุ้มเซลล์นะคะ ไซโตพลาซึมเป็นของเหลวที่อยู่ภายในเซลล์ และก็นิวเคลียสนะคะ นิวเคลียส ส่วนถ้าเราได้ใช้เซลล์สาหร่ายหางกระรอกนะคะ ส่วนใหญ่จะพบผนังเซลล์นะคะ เยื่อหุ้มเซลล์นะคะ ไซโตพลาซึมคลอโรพลาสต์ด้วยนะคะ และนิวเคลียสนะคะ เยื่อหุ้มเซลล์นะคะ จะชิดอยู่กับผนังเซลล์นะ แต่จะเห็นเยื่อหุ้มเซลล์ได้ชัดเจนเมื่อเซลล์เหี่ยวนิดนึงนะ บางทีมันเต่งเกินไปนะคะ ก็มองไม่เห็นด้วย ในส่วนของเซลล์สัตว์ หลายๆกลุ่มวันนี้ก็มองเห็นนะคะ เซลล์เยื่อบุข้างแก้มนะคะ จากสไลด์ที่นักเรียนเห็นเนี่ย เซลล์เยื่อบุข้างแก้มส่วนใหญ่จะค่อนข้างเป็นอย่างไรคะ ค่อนข้างกลมนะคะ เห็นนิวเคลียสมีลักษณะเป็นกลมก้อนๆอยู่ภายในเซลล์นะคะ คำถาม ขอโรงเรียน ราชประชานุเคราะห์3ค่ะ เอาไม่ใช่ไม่มานะวันนี้ โรงเรียนพัชรกิติยาภา3ลูก น้องผู้ชายใกล้ๆก็ได้ที่อยู่ข้างหน้าน่ะ อยู่ใกล้ไมค์พอดีเลย นะคะ โรงเรียนพัชรกิติยาภา3เซลล์สัตว์มีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไร และมีโครงสร้างอย่างไรบ้างคะวันนี้ ดูจากอันนี้ เซลล์เยื่อบุข้างแก้มเนี่ยใช้
ค่อนข้างกลม
เซลล์รูปร่างค่อนข้างเป็นอย่างไรคะลูก
ค่อนข้างกลมครับ ค่อนข้างกลมครับ
เซลล์ค่อนข้างกลมรีเก่งมากค่ะ โอเค โครงสร้างที่พบได้เราก็จะพบเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ เยื่อหุ้มเซลล์อยู่รอบนอกนะคะ แล้วก็มีส่วนที่เป็นของเหลวอยู่ข้างในก็คือไซโตพลาซึม นะคะ ส่วนกลมๆข้างในก็คืออะไรคะ นิวเคลียสนั่นเอง หลายๆกลุ่มนะคะ เมื่อกี้มี 3-4 กลุ่มที่เห็นชัดเนาะ ต่อไปคำถามค่ะ เมื่อกี้ผ่านคำถามนี้ อ่ะสรุปผลการทดลองในวันนี้นะคะจากการทดลองเราพบว่าเซลล์พืชรูปร่างค่อนข้าง เหลี่ยมเซลล์สัตว์รูปร่างค่อนข้างกลมนะคะโครงสร้างของเซลล์ที่พบได้ทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์คืออะไรบ้าง เยื่อหุ้มเซลล์ไซโตพลาซึมและนิวเคลียสที่พบได้ทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ไซโตพลาซึมก็เป็นของเหลวที่ล่องลอยอยู่ภายในนิวเคลียสก็เป็นจุดเข้มๆอยู่ตรงกลางนะคะโครงสร้างที่พบเฉพาะในพืชคืออะไรคะ ผนังเซลล์และคลอโรพลาสต์ผนังเซลล์และคลอโรพลาสต์เท่านั้นที่พบในเซลล์พืช เธอคุยเรื่องครูหรือเปล่า คุยเรื่องเรียนไหม นะคะเซลล์พืชจะพบได้ตั้งแต่พบได้ก็คือผนังเซลล์แล้วก็คลอโรพลาสต์เท่านั้นนะคะ อ่ะต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดเดี๋ยวช่วยกันตอบค่ะเดี๋ยวสุ่มเลขที่ เริ่มจากข้อ1ค่ะ เยื่อหุ้มเซลล์พบ ได้ในข้อใดอันนี้เป็นข้อสอบ GSO เลยนะ IJSO เยื่อหุ้มเซลล์พบได้ในข้อใด 1. พบเฉพาะในเซลล์พืช 2. พบเฉพาะในเซลล์สัตว์ 3. ทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ 4. พบเฉพาะเซลล์พืชและสัตว์บางชนิด เยื่อหุ้มเซลล์พบได้ในไหนบ้างนะคะ ขอโรงเรียนบ้านป่าโอนเดี๋ยวครูสุ่มชื่อนิดนึง โรงเรียนบ้านป่าโอน น้องนัทครับนัทชยุทธพรหมจันทร์มาไหมลูก ไม่มาโอเคคนข้างหน้าโบกมือแล้ว ต่อไปน้องฟ้าบ้างชื่อเพราะมากเลยเด็กหญิงวาเนสซ่า เด็กหญิงวาเนสซ่าหมินตะเละ น้องฟ้ามาไหมลูก โอเคค่ะ
มาค่ะ
อ่ะข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย เยื่อหุ้มเซลล์นะไม่ใช่ผนังเซลล์เยื่อหุ้มเซลล์
ข้อสามค่ะ
ข้อ3เก่งมากค่ะพบได้ทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ปรบมือให้เพื่อนค่ะเยี่ยมมากบางคนลังเลอยู่ว่าข้อ4ใช่ไหมนะคะคำตอบคือข้อที่3นะคะต่อมาอีกข้อค่ะโรงเรียนต้นทางค่ะ องค์ประกอบใดที่พบเฉพาะในเซลล์พืชเท่านั้น องค์ประกอบใดที่พบเฉพาะในเซลล์พืชเท่านั้นต้นทาง เดี๋ยวขอชื่อก่อนค่ะแป๊บหนึ่ง เด็กชายศิรสิทธิ์สุภสารค่ะ เด็กชายศิรสิทธิ์สุขพสารค่ะ มาข้างหน้าอย่างรวดเร็วมาได้ไหม ตอบมาลูก ข้อ 2 องค์ประกอบใดที่พบเฉพาะในเซลล์พืชเท่านั้น ส่วนที่เป็นผนังเซลล์เก่งมากครับ ถูกต้องครับ ส่วนไลโซโซมนะคะ พบเฉพาะในไหน พบเฉพาะในสัตว์นะคะ เยื่อหุ้มเซลล์แล้วก็ไมโทคอนเดรีย 2 ตัวนี้พบใน พืช และสัตว์ ส่วนผนังเซลล์มีเฉพาะในพืชเท่านั้นนะคะ พืชเท่านั้น ต่อไปค่ะ อีกข้อหนึ่งเป็นข้อสอบ GISO IJSO นะคะ วิทยาศาสตร์ ส่วนประกอบใดของเซลล์ทำหน้าที่ควบคุมการทำงาน และควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อแม่ไปสู่ลูกหลาน 1. คลอโรฟิลล์ 2. นิวเคลียส 3. ผนังเซลล์ 4. ไซโตพลาซึม ขอโรงเรียนพัชรกิติยาภา 3 ค่ะ น้องลีฟมาไหม เด็กหญิงเกษราคงทอง เด็กหญิงเกษราคงทอง โอเคมาค่ะลูก ข้อ 3 ตอบอะไรเอ่ย
ใช้นิวเคลียสค่ะ
โอเค เก่งมากค่ะ ใช้นิวเคลียสค่ะ เยี่ยมมากต้นทางปรบมือเสียงดังนะคะ ดีมากค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ดูน้องสองขึ้นกล้องนะคะ ต่อไปค่ะ อีกข้อค่ะลูก คลอโรฟิลที่อยู่ในเม็ดคลอโรพลาสต์ เป็นปัจจัยที่สำคัญในกระบวนการใดของพืช ขอโรงเรียนบ้านป่าโอนนะคะ ขอโรงเรียนบ้านป่าโอน เด็กหญิงนัสรียีรันน้องอามินะค่ะ มาไหมลูก ความสามารถพิเศษคนนี้วาดรูปสวย นัสริยาไหนตอบครูมาค่ะ ว่าโครงสร้างของคลอโรฟิลเนี่ยมีปัจจัยใดที่สำคัญในกระบวนการใดของพืช 1 หายใจ 2 สืบพันธุ์ 3 สร้างอาหาร 4 คายน้ำ ตอบอะไรคะ
ข้อ 3ค่ะ
ข้อ 3 เก่งมากค่ะ กระบวนสร้างอาหารของพืชหรือว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองนะคะ ถูกต้อง ข้อที่ 3 ค่ะ จบบทเรียนสำหรับวันนี้ในส่วนของภาระงานนะคะ มีงานจากกิจกรรม 3.2 ก็คือเป็นงานกลุ่มในใบงานนะคะ ให้เขียนภาพวาดของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ที่อยู่ดูภายใต้กล้องจุลทรรศน์ในวันนี้นะคะ แล้วก็งานระบายสีนะคะ โดยใช้แอปพลิเคชัน Quiver หลังจากนักเรียนระบายสีเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนลองเปิดแอปพลิเคชันตัวนี้เหมือนถ่ายภาพลงไปบนภาพที่เราระบายสีบนทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ ก็จะเห็นความพิเศษก็คือมันสามารถที่จะเป็นไงได้ เคลื่อนไหวได้ มีตัวอย่างของเพื่อนที่ระบายสีเสร็จบ้างหรือยัง ยังไม่ได้เริ่มนะ น้องไปนั่งก่อน นะคะ แบบฝึกทักษะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อยู่ในหน้าที่เท่าไหร่ 25 ถึง โรงเรียนปลายทางได้ปริ้นเอกสารใบงานเซลล์ระบายสีไปไหมคะ วันนี้วันที่ 23 24 25โอเคค่ะ 25 ถึง 27 นะคะ 25 ถึง 27 ถ้า เดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอย่างชิ้นงาน รู้สึกว่ามีกลุ่มหลังสุดหลังห้องนะที่ระบายสีเสร็จ นักเรียนเอาตัวอย่างชิ้นงานมาให้ครูหน่อยลูก ใบงานที่ระบายสีน่ะ ฮะ เดี๋ยวครูให้ดูตัวอย่าง ต้องระบายสีเข้มๆ มือถือใครได้โหลดแอปมาแล้วบ้างลูกครูขอหน่อย เอามาดูที่มือถือ เดี๋ยวมาลองใช้ให้เพื่อนดูข้างหน้า ไหนดูซิ แล้วก็ อันแรกเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างเพื่อนมาลองใช้แอปพลิเคชันให้ดูนะคะ ไหนลองดู นะคะแอปพลิเคชันตัวนี้ชื่อว่า
อ่ะ
Quiver เป็นรูปผีเสื้อ น้องหันหน้าไปทาง
มันจะกลับหัวอยู่ จันการ์ตูน
ลองใช้ดูสิ
เดี๋ยวทาง ฮัลโหลเสียงไม่ค่อยดังเลย
หลังจากใช้แอปพลิเคชันในมือถือนะคะ ก็จะเห็นว่าภาพของเซลล์นั้นมีการเคลื่อนไหวเห็นไหมลูก นะคะ แล้วก็หมุนได้ด้วยเป็น3มิติขึ้นมาสวยงามเลยนะคะ จากแอปพลิเคชันตัวนี้นะ อันนี้คือตัวอย่างของเซลล์อะไรเอ่ย กลมๆแบบนี้ตัวอย่างของเซลล์สัตว์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองเล่นกับเซลล์พืชบ้าง จะเห็นชัดเจนเอาไหนลองเซลล์พืชสิ ลองดูนะปลายทางลองใช้ดูนะคะ นะคะจะเห็นเป็น3มิติเคลื่อนไหวหมุนได้ด้วยนะคะ ทีนี้เวลาลูกระบายสีเนี่ยลูกใช้สีให้ตรงกันนะแล้วก็ระบุชื่อด้านบนนะคะว่าเป็นส่วนประกอบของเซลล์ใดบ้างนะคะ ครูถ่ายภาพจากจอแป๊บหนึ่ง สูงขึ้นนิดนึงโอเค โอเคค่ะ โอเคขอบคุณมากค่ะสำหรับตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวโรงเรียนปลายทางนะคะเดี๋ยวลองไปปริ้นเอกสารนะคะแล้วก็ ระบายสีใช้แอปพลิเคชันดูนะคะก็จะสนุกแล้วก็เห็นภาพเป็น3มิติมากขึ้นนะ สำหรับวันนี้ก็จบบทเรียนเรื่องของส่วนประกอบของเซลล์นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะลูก และในส่วนของในหนังสือเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ ขอหนังสือเรียนให้คุณครูนิดนึง หนังสือเรียนค่ะหนังสือเรียน ในหนังสือเรียนเนี่ยภาพสวยมากนะคะภาพชัดมากนะครูอยากให้นักเรียนเนี่ยได้เติมคำลงไปด้วยนะคะ อยู่ในหน้า นะคะให้ไปเป็นการบ้านแล้วกันนะลูกทั้งโรงเรียนปลายทางและต้นทางนะคะ ในหนังสือนะคะหน้า104นะคะ หน้า104ให้ลูกนะคะระบุส่วนประกอบที่อยู่ภายในเซลล์นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะลูกใส่คำตอบลงไปและในหน้า105นั้นนะคะเมื่อกี้เราก็เรียนแล้วนะทั้งเรื่องของผนังเซลล์นะคะเยื่อหุ้มเซลล์ไซโตพลาซึมนิวเคลียสนะคะแล้วก็แวคิวโอลไมโทคอนเดรียคลอโรพลาสต์ว่ามีลักษณะอย่างไรแล้วก็มีหน้าที่อะไรบ้างในเซลล์ในส่วนของข้อ6นี้เหมือนจะบูรณาการกับวิชาคณิตเลยเรื่องของ intersection ใช่ไหม ส่วนที่มีลักษณะร่วมกันระหว่างพืชกับสัตว์ ส่วนที่มีทั้งคู่ นะคะส่วนที่มีทั้งคู่อยู่ตรงนี้เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ที่พืชมีที่สัตว์มีแล้วแต่ละฝ่ายไม่มีเช่นในพืชมีอะไรบ้างที่สัตว์ไม่มีคลอโรพลาสต์อะไรอีก ผนังเซลล์ส่วนในเซลล์สัตว์มีอะไรบ้างอีกคะที่พืชไม่มี มีไลโซโซมเซนทริโอลใช่ไหมคะ ส่วนที่มีร่วมกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะนักเรียนก็ตอบลงไปได้นะ ตอบลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ อีกหน้าหนึ่งที่อยากให้ทำด้วย แบบฝึกท้ายบทนะคะแบบฝึกท้ายบท นะคะตอบลงไปในหนังสือนะคะเดี๋ยวเฉลยฉะนั้นวันนี้ภาระงานเพิ่มแบบฝึกท้ายบท แบบฝึกหัดท้ายบท เราไม่บ่นงานเยอะนะคะเพราะว่าที่คุณครูมาสอนเนี่ยงานเยอะกว่าพวกเธออีกนะครูมาสอนให้ความรู้ได้เพราะฉะนั้นมีหน้าที่เรียนก็ทำ นะคะ อย่าบอกว่าสั่งการบ้านเมื่อนยังแต่ข้องแกคนเดียวนะวิชาแกอยู่คนเดียวเราไม่เอานะ เหมือนหนังตะลุงนะสั่งงานเหมือนยังแต่วิชาแกคนเดียวนะคะ แบบฝึกหัดท้ายบทนะคะอยู่ในหน้า103 104 105แล้วก็106ค่ะลูก103ถึง106หรือว่าลงสมุดดีคะ ฉะนั้นลงหนังสือนี่ใจดีแล้วเนี่ยให้ทำลงในหนังสือได้ นะคะ ส่งก่อนวันอังคารหน้าค่ะ ใบงานนี้ก็งานกลุ่มอันนี้ก็งานกลุ่มอันนี้แค่งานเดี่ยวงานเดี่ยวมีแค่2งานเอง นะคะสั่งเหมือนมีแต่วิชาครูคนเดียวนะคะงานนี้ โอเคค่ะ ถ่ายรูปภาระงานเอาไว้นะ สำหรับวันนี้ก็หมดคาบเรียนนะคะวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ทางโรงเรียนต้นทางก็ขอขอบคุณคุณครูโรงเรียนปลายทางนะคะ สวัสดีค่ะคุณครูจากคุณครูเล็กขอบคุณมากค่ะโรงเรียนพัชรกิติยาภา3
และจะฟังเคารพ เร็ว
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพแต่ก่อนอื่นนะคะโรงเรียนต้นทางเนี่ยประเดี๋ยวตัวแทนแต่ละกลุ่มนะเก็บกล้องจุลทรรศน์นะคะเดินตามไปแล้วก็สไลด์เก็บในตะกร้าให้เรียบร้อยนะคะ หัวหน้าห้องบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ